รวม 60 รายชื่อ ปราสาทหินโบราณ ของคนไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 46 แห่ง 1. ปราสาทตาเมือนธม สุรินทร์ 2. ปราสาทตาเมือนโต๊ด สุรินทร์ 3. ปราสาทตาเมือน สุรินทร์ 4. ปราสาทตาควาย สุรินทร์ 5. ปราสาทศรีขอรภูมิ ปราสาทระแงง สุรินทร์ 6. ปราสาทบ้านพลวง สุรินทร์ 7. ปราสาทยายเงา สุรินทร์ 8. ปราสาทช่างปี สุรินทร์ 9. ปราสาทหมื่นสีน้อย สุรินทร์ 10. ปราสาทบ้านไพล สุรินทร์ 11. ปราสาทหินบ้านปราสาท สุรินทร์ 12. ปราสาทโดนตวน ศรีสะเกษ 13. ปราสาทสะกำแพงใหญ่ ศรีสะเกษ 14. ปราสาทสะกำแพงน้อย ศรีสะเกษ 15. ปราสาทหินวัดปรางกู่ ศรีสะเกษ 16. ปราสาทบ้านสมอ ศรีสะเกษ 17. ปราสาทตำหนักไทรปราสาททามจาน ศรีสะเกษ 18. ปราสาทหินพิมาย นครราชสีมา 19. ปราสาทพนมวัน นครราชสีมา 20. ปราสาทเมืองแขก นครราชสีมา 21. ปราสาทโนนกู่ นครราชสีมา 22. ปรางเมืองเก่า นครราชสีมา 23. กู่เกษม นครราชสีมา 24. อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง บุรีรัมย์ 25. ปราสาทเมืองต่ำ บุรีรัมย์ 26. กลุ่มปราสาทบ้านบุ บุรีรัมย์ 27. ปราสาทกู่สวนแตง บุรีรัมย์ 28. ปราสาทหนองหอง บุรีรัมย์ 29. กุฏิฤาษีหนองเยือง บุรีรัมย์ 30. ปราสาทปลายบัตร บุรีรัมย์ 31. ปราสาทโคกงิ้ว บุรีรัมย์ 32. ปราสาทหนองกง บุรีรัมย์ 33. ปราสาททมอ บุรีรัมย์ 34. ปราสาทเปือยน้อย ขอนแก่น 35. กู่แก้ว ขอนแก่น 36. กู่ประภาชัย กู่บ้านนาคำน้อย ขอนแก่น 37. ปรางกู่หรือปราสาทหนองกู่ ร้อยเอ็ด 38. กู่กาสิง ร้อยเอ็ด 39. กู่โพนระฆังและกู่โพนวิทย์ ร้อยเอ็ด 40. พระธาตุนารายณ์เจงเวงสกลนคร 41. พระธาตุภูเพกสกลนคร 42. พระธาตุดุมสกลนคร 43. ปรางกู่ชัยภูมิ 44. กู่แดนเมืองชัยภูมิ 45. ปราสาทบ้านเบนอุบลราชธานี 46. ปราสาททองหลางอุบลราชธานี ภาคตะวันออก 3 แห่ง 47. ปราสาทสะดกกอกถมสระแก้ว 48. ปราสาทเขาโล้นสระแก้ว 49. ปราสาทเมืองไผ่สระแก้ว ภาคกลาง 5 แห่ง 50. พระปรางสามยอดลพบุรี 51. ปรางแขกลพบุรี 52. ศาลพระการเดิมคือเทวสถานลพบุรี 53. วัดนครโกษาลพบุรี 54. วัดหน้าพระธาตุสิงห์บุรี ภาคตะวันตก 2 แห่ง 55. อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์กาญจนบุรี 56. วัดกำแพงแลงเพชรบุรี ภาคเหนือ 4 แห่ง 57. ศาลตาผาแดงสุโขทัย 58. วัดพระไพ